สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ คลิปนี้ก็มา เที่ยวป่าเที่ยวเขากันครับ <coughs> อันนี้มาดูต้น ต้นมะเกลือเลือด หรือบางคนก็เรียกตะแบกเลือด เป็นไม้ยืนต้น ขนาดเล็กถึงขนาดกลาง ลักษณะผิวเปลือกก็จะ หลุดล่อน เป็นหลุมตื้นๆ มะเกลือเลือดหรือว่าตะแบกเลือดนี้ถ้าเราถากเปลือกลงไปนี่ จะเป็นสี ออกแดงๆแล้วก็จะมี ยางสีแดงๆซึมออกมาก็เลยเรียกกันว่า มะเกลือเลือดหรือว่าตะแบกเลือด เป็นไม้เนื้อเดียวแต่ว่าเป็นไม้เนื้อแข็ง สมัยก่อนนิยมเอาไปทำตัวไม้ ทำแปทำจันทันทำเส เนื้อไม้จะสีขาว ขาวแก้มเหลือง ที่เห็นดอกขาวๆนี่ก็คือ ดอกมะลิป่าหรือว่ามะลิวัล หรือว่าดอกข้าวสารบางคนก็เรียกดอกซ้อนป่า มีกลิ่นหอม เนี่ยครับก็นำมาแบ่งปัน เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ มะเกลือเลือดหรือว่าตะแบกเลือด ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ